สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอยู่ตรงบริเวณของ ตลาดหอมแดงศรีสะเกษหรือว่าท่าเรือนะครับหรือตลาดท่าเรือศรีสะเกษครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เขาสร้างไว้เพื่อให้เลี่ยงการก่อสร้างสะพานท่าเรือศรีสะเกษนะครับ เขาปิดนะครับนี่ครับทางตันปิดผ่านไม่ได้นะครับ ห้ามผ่านไม่ได้ครับ ใน กรณีแบบนี้นะครับก็คือนี่ครับเขาปิดแล้วนะครับผ่านไม่ได้ให้วิ่งเส้นทางใหม่นะครับ ให้ตรงไปทางโน้นนะครับตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย แล้วก็ข้ามสะพานห้วยสำราญแล้วก็ไปออกบริเวณของด้านหลังเรือนจำเมืองศรีสะเกษนะครับเข้าได้นะครับเข้าเมืองนะครับแต่วันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูอีกเส้นทางหนึ่งครับเลี้ยวกลับเลยนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งที่ไปได้ข้ามได้เช่นกันก็คือ ทางบ้านง้อโนนจานนะครับเดี๋ยวกลับออกมานะครับ ไปไม่ได้ถ้าไปทางโน้นก็เป็นสะพานที่สร้างใหม่ถนนยังไม่ดีนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเป็น โคลนเป็นอะไรนะครับเราจะไปทาง เส้นทางบ้านง้อบ้านโนนจานดีกว่านะครับเส้นทางดีกว่าเส้นทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ให้ขับรถกลับออกมาเลยนะครับถ้าจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็ให้ ขับมาตามเส้นทางที่ผมพามานะครับ ตรงนี้ก็รอสัญญาณไฟนะครับเพื่อที่จะตรงไป ทางบ้านโนนนะครับ เมื่อรอสัญญาณไฟแล้วก็ขับตรงขึ้นมาเลยนะครับ ตรงขึ้นไปยังทางบ้านโนนนะครับ เมื่อมาถึงสามแยกบ้านโนนตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเลี่ยงเข้าเมืองนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยดีนะครับถนนดีมากๆนะครับให้เรา เลี้ยวขวาเลยนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ ถนนเส้นนี้ก็ดีเลยนะครับเป็นลาดยาง สบายสบาย ตอนนี้ก็มาถึงบ้านง้อแล้วนะครับ นี่ครับป้ายบ้านง้อ เมื่อมาถึงบ้านง้อแล้วก็ให้ขับตรงเข้าไปภายในหมู่บ้านของบ้านง้อเลยนะครับ บ้านง้อตอนนี้ถนนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนภายในหมู่บ้านนี้สวยงามทีเดียวครับ นี่คือบ้านง้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ เมื่อขับผ่านทางหลวงชนบทศรีสะเกษมานะครับ มาถึงสามแยกข้างหน้าให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยัง สะพานข้ามห้วยสำราญไปบ้านโนนจานนะครับ นี่ครับให้เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปบ้านผักขะไปอำเภอยางชุมน้อยนะครับ การเข้าเมืองให้เราเลี้ยวมาตรงนี้นะครับ ซึ่งถนนดีมากๆนะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนดีนะครับ เรียบแล้วก็สวยงามนะครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ ให้ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ สองข้างทางก็สีเขียวขจีนะครับ ถ้ามาเส้นทางนี้ก็ได้ชมวิวด้วยนะครับ ถ้าไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ถนนเข้าป่า ถนนก็ไม่ดีนะครับ ก็ไม่ได้ชมวิวแบบนี้ ถ้ามาทางบ้านง้อบ้านโนนจานทางนี้นี่ได้ชมวิวนะครับ ถ้ามาทางนี้ก็จะมาผ่านลำห้วยสำราญเช่นกันนะครับ บริเวณของ บ้านง้อ กับบ้านโนนจานนะครับ เป็นเขต กั้นระหว่างตำบลน้ำคำกับตำบลโพนะครับทางนี้ นี่ครับเป็นลำห้วยสำราญนะครับ สะพานข้ามลำห้วยสำราญ เป็นสะพานข้ามลำห้วยสำราญเช่นกันนะครับทางนี้ กำลังมีการก่อสร้าง ระบายน้ำ นะครับ ผมกำลังจะพาทุกท่าน เลี่ยงเมืองเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับเลี่ยงจากท่าเรือนะครับ เลี่ยงจากตลาดท่าเรือเมืองศรีสะเกษมาเข้าอีกทางหนึ่ง สังเกตรถจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ารถเขาเลี่ยงสะพานท่าเรือมา นี่ครับป้ายบ้านโนนจาน เมื่อมาถึงสามแยกตรงนี้นะครับ ถ้า เราเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางบ้านโพนะครับเลี้ยวขวาก็ไปบ้านโนนกองแล้วก็เข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าไปอุบลได้นั่นเองนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับตรงนี้ ให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านโนนกองนะครับถนนหมายเลข226นั่นเองนะครับ226นี่ครับป้ายบ้านโนนกองนะครับ ให้เราขับตรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้ จะไปทะลุตรงบริเวณหน้าห้างโลตัส ก็จะมาถึงประปาเมืองศรีสะเกษนะครับ การประปาส่วนภูมิภาคตำบลโพนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นวัดโนนกองนะครับ ตรงนี้ ก็จะมาทะลุตรงนี้นะครับ ทะลุตรงหน้าห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ไปราชภัฏศรีสะเกษนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้ไปราชภัฏศรีสะเกษ ถ้าตรงมานะครับ ข้ามทางรถไฟ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปกันทรารมไปอุบลราชธานีได้นะครับ นี่ครับห้างโลตัส ก็เป็นอันว่าก็สิ้นสุด การเดินทางสิ้นสุดการแนะนำเส้นทางเลี่ยงเมืองเพื่อที่จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับเลี่ยงการก่อสร้างสะพาน ท่าเรือเพื่อที่จะเข้าเมืองศรีสะเกษนี่ครับห้างแมคโครศรีสะเกษ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ